อีสานถือเป็นที่กำเนิด จากเดิมคือเด็กเทคโนพล ร่วมฝันด้วยกันร่วมฝันฝ่า ศรัทธากล้าแกร่งในใจคน
ยืนหยัดกัดฟันทนเรื่อยไป รวบรวมใจหล่อล้อมจนเป็นหนึ่ง สู้ศึกโลดแล่นบนสังเวียนลูกกลมๆที่ไม่แน่นอน ค่อยๆเติบโต ค่อยๆก้าวไป ด้วยแรงเชียร์แรงใจของผู้คน ที่คอยติดตาม ที่คอยเฝ้าชม เราคือทีมมหาชนคนแก่นคอน
แม้บางครั้งจะล้มจะลุกจะท้อจะแท้จะเหนื่อยจะล้าเสียน้ำตาไม่ถอดใจ พร้อมจะรักและพร้อมจะรุกเกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน สู้ด้วยใจของไทย
มาเถอะแม่พวกเขามาเถอะแม่เชียร์กันแน่เฮามาเชียร์นำกัน คนบ้านเฮามีแต่คนบ้านเฮาบ่มีไผมีแต่ไทยเดียวกัน คนขอนแก่นมีแต่คนขอนแก่นอยู่บ้านใดมันก็บ่สำคัญ มาโลดมาเฮามาสานสัมพันธ์เชียร์นำกันเชียร์ขอนแก่นเอฟซี มามาอ้ายมาเบิ่งบอลนำกัน
เดินไปตามฝันเราต้องเหมือนฉันเชื่อใจ ไทยพรีเมียร์ลีก มาตะโกนเชียร์ส่งกำลังใจ ไม่ต้องอายฟ้าดิน แม้บางครั้งจะล้มจะ นะครับอย่าลืมว่าน้องที่เนี่ยบ้านของเราที่เนี่ยทีมของเรา นะเอาให้ได้เอาให้ได้นะโอเค
พร้อมจะรับและพร้อมจะลุกเกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน สู้ด้วยใจของไดโน จะลุกจะท้อจะแท้จะเหนื่อยจะล้าเสียน้ำตาไม่ท้อใจ พร้อมจะรับและพร้อมจะรุกเกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน สู้ด้วยใจของไดโน แม้บางครั้งจะล้มจะลุกจะท้อจะแพ้จะเหนื่อยจะล้าเสียน้ำตาไม่ท้อใจ พร้อมจะรับและพร้อมจะรู้เกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน สู้ด้วยใจของไดโน
ยิงใส่บอลได้บอลปุ๊บบอลยิงใส่บอลทางขางปุ๊บมันมีตัวสอดอยู่แล้วข้างในปุ๊บพยายามจ่ายหลุดจ่ายทะแยงให้มันแดงสอดได้เลย ให้เคลื่อนบอลให้ตัดไปข้างหน้าให้ได้เอามาน้องมา
ดิวไม่เอาใช่ไหม
มาน้องมาฝั่งไหน มองครับ ใต้ลมนะเราใต้ลมนิดๆนะลมดูเสาตรง เอามาน้องมานะเฮ้ยเราพูดไปแล้วน้องอันนี้ถึงเวลาที่เราต้องลงไปโชว์แล้วการนั้นลงไปเล่นให้มันเต็มที่นะโชว์ให้เขาเห็นให้เขาปรบมือให้เราให้เขาหูเรานะอย่าให้แฟนบอลเราเองของเราเองดังนั้นแมตช์สุดท้ายในบ้านน้อง entertain เล่นให้สนุกนะเล่นให้สนุกนะ ทีมของเราเฮ้ยบ้านของเราน้องไป พี่แมนเขาหน่อย พี่คิงเขาด้วย
เชื่อกันเราสามแต้มในบ้านนี่เต็มที่เต็มที่ทุกคนนี่เชื่อกัน
เ
อย่างที่โค้ชพูดนะครับก็ ไม่ให้เขาตบมือเรานะแพ้ชนะไม่มีใครคาดหวังอะไรแล้วผมไม่คาดหวัง ผมแค่ไม่อยากให้ เขาเสียเวลามาดูให้เขามีความสุขนะครั้งสุดท้ายในบ้านแล้วกี่เดือนไม่รู้ได้กลับมาเล่นสนามนี้นะครั้งสุดท้ายแล้วไป
เอาไปน้องไป
อีสานถือเป็นที่กำเนิด จากเดิมคือเด็กเทคโนพล ร่วมฝันด้วยกันร่วมฝันฝ่า ศรัทธากล้าแกร่งในใจคน
ยืนหยัดกัดฟันทนเรื่อยไป รวบรวมใจหล่อล้อมจนเป็นหนึ่ง สู้ศึกโลดแล่นบนสังเวียนลูกกลมๆที่ไม่แน่นอน ค่อยๆเติบโต ค่อยๆก้าวไป ด้วยแรงเชียร์แรงใจของผู้คน ที่คอยติดตาม ที่คอยเฝ้าชม เราคือทีมมหาชนคนแก่นคอน แม้บางครั้งจะล้มจะลุกจะท้อจะแท้จะเห เหนื่อยจะล้าเสียน้ำตาไม่ถอดใจ พร้อมจะรักและพร้อมจะรุกเกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน สู้ด้วยใจของได
มาเถอะแม่พวกเขามาเถอะแม่เชียร์กันแน่เฮามาเชียร์น้ำกัน คนบ้านเฮามีแต่คนบ้านเฮาบ่มีไผมีแต่ไทยเดียวกัน คนขอนแก่นมีแต่คนขอนแก่นอยู่บ้านใดมันก็บ่สำคัญ มาโลดมาเฮามาสานสัมพันธ์เชียร์น้ำกันเชียร์ขอนแก่นเอฟซี มามาอ้ายมาเบิ่งบอลน้ำกัน
เดินไปตามฝันเราต้องเลื่อนชั้นเฉิดฉายไทยพรีเมียร์ลีกมาตะโกนเชียร์ส่งกำลังใจไม่ต้องอายฟ้าดิน
แม้บางครั้งจะล้มจะลุกจะท้อจะแท้จะเหนื่อยจะล้าเสียน้ำตาไม่ท้อใจ พร้อมจะรับและพร้อมจะลุกเกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน สู้ด้วยใจของไดโน
จะล้มจะลุกจะท้อจะแท้จะเหนื่อยจะล้าเสียน้ำตาไม่ท้อใจ
เอาผู้เล่นหมายเลข 77 พิยพัฒน์ศรีอ่อน
พร้อมจะรับและพร้อมจะรุกเกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน
โดยผู้เล่นหมายเลข 17 กรกิจบัวแก้วเปลี่ยนให้แทนครับ
สู้ด้วยใจ ของไดโน
แม้บางครั้งจะล้มจะลุกจะท้อจะแท้จะเหนื่อยจะล้าเสียน้ำตาไม่ท้อใจ พร้อมจะรับและพร้อมจะรู้เกมนี้จะเหนื่อยเพียงไหน สู้
ครึ่งหลังนี้ก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนบอลโดดทีมขอนแก่นเอฟซีครับ
ด้วยใจ ของได โน
ส่งเสียงตะโกนกระตุ้นปลุกเร้า ให้กำลังใจนักเตะกันดังๆครับอีก 45 นาทีที่เหลืออยู่ในบ้านเรานะครับ หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปเยือน ราศีไสครับเป็นนัดสุดท้ายครับก่อนปิดฤดูกาล